อาการเป็นไงนะอันเนี้ย
มันแตกไงพี่คือ
บิดแล้วมันแตก
บิดแล้วมันแป๊ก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 แต่ว่า ไอ้พอมันนั่นมันติดดีอยู่มันเป็นเริ่มแรกอะหน้า contact มันสกปรกอะ
เดี๋ยวมาดูนะ
ใช่
แกะดูเลย
มันจะมีรอย arc รอยแบบแป๊กแป๊กดำๆเป็นหน้าทองเหลืองกลมๆใช่เราขัดแต่ว่าถ้าไปล้างก็เปลี่ยนได้ครับแต่ผมว่ามันน่าจะขัดได้อะเพราะว่าอาการแค่เบื้องต้น
อ๋อสกปรก
นี่พี่อันนี้ไฟจากแบตเตอรี่
ไฟแบตเตอรี่เข้านี่ปึ๊บ
ไฟแบตเตอรี่อันนี้ไฟสวิตช์
ไฟสวิตช์วิ่งไปไหน
คืออันนี้มอเตอร์ไดถูกต้องไหม
มอเตอร์ได
มอเตอร์อยู่ตรงนี้ กาวเนี่ยมันลงตัวถังอยู่แล้วกาวเนี่ยมันลงเสื้ออยู่แล้วอันนี้คือไฟบวก
ใช่
อันเนี้ย มันจะเป็นหน้าสัมผัส พี่ดูนะสะพานไฟจะขาดตรงนี้ถูกต้องไหม
อ่า
อันนี้จะเป็นหน้าสัมผัส ยังไงมันจะทำงานยังไงก็คือพอเราบิดสวิตช์กุญแจปุ๊บมันก็ดูดนี่ลงไป
อ่า
ดูดลงไปแล้วมันก็เตะขาออกไปเนี่ยเห็นไหม
อ่าอ่า
มันจะเป็นคอยอ่ะ พอมันลงไปเนี่ยแป๊ก
อืม
ไอ้ที่พี่บิดแล้วมันดังแป๊กเพราะว่าตรงนี้มันสกปรกครับ
อืม อ่า
มันสกปรก มันไฟมันไม่เข้าอ่ะ มันสกปรกเนี่ยดูดิเห็นไหม
นี่ไง
ดูดิหน้า contact
อ่าอ๋อ
ในหน้า contact เนี่ยพี่ดูปลายทางเห็นไหมสองทางเนี่ยสึกทั้งสองเลย
อ่า อ่าต้องขัดเบา
เราก็ขัดทำความสะอาดให้มันสะอาดเบื้องต้น
ๆอ่าโอเค
ถ้าถามว่าเปลี่ยนได้ก็มันก็ได้แต่ว่าผมว่ามันขัดได้
ขัดได้
แค่นี้เอง
โอเค
หลักการ
ตัวนี้เราก็ซื้อใหม่เลยนะ เพราะว่าอันเก่ามันสึกมากแล้ว คือมันสึกมากเลยอะ ใช่ไหมอันนี้คือแบบบาง ดูอันนี้ใหม่ ดูความหนาเห็นไหม ต่างเลย ตอนแรกขัดแล้วก็ ซื้อใหม่ดีกว่า รถมันนานแล้วด้วย
เนี่ยเดี๋ยวเอานี้ไปเทียบ เนี่ยดูนะ
แต่
เนี่ย
เอาดูด้านข้างตะแคงนิดนึง นี่เห็นไหม
อันนี้สึก
สึก
ใช้งาน
ใช่
นี่ของใหม่หนา
หนา
ใช่
ความหนาต่างกันเยอะ
ใช่หนาไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือหน้าคอนแทคมันสกปรก แล้วมันทำให้ไดสตาร์ทมันทำงาน
มัน สตาร์ทยาก
ไม่ปกติมันจะ
มันแตกแตกแตก
ใช่
อาการแตกแตกแตกนี่คือเป็นที่ตัวนี้
นี่แหละ ใช่หน้าคอนแทค
หน้าคอนแทคโอเค
ใช่ โอเค
เปลี่ยนแล้วไปลองกัน นี่ฮะตอนเช้า 8:09 น.เครื่องเย็นๆฝนตกเมื่อคืน เดี๋ยวมาดูกันติดไหม หลังจากทำไปแล้วเสียงจะเป็นยังไง ทีเดียวเลย ตึ้ง เรียบร้อยฮะ เนียนๆ